สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Gokusen Thailand นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสาธิตทำเมนูโจ๊กปลานะครับผมโดยผมเนี่ยจะใช้เป็นของตัว soup มิโซะตัวนี้นะครับมาทำเป็นตัวแต่งกลิ่นของตัวโจ๊กนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นตัวกุ้งแล้วก็ปลานะครับผมในการ top หน้าเขาแต่สูตรนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวของเนื้อปลานะฮะลงไปปั่นในข้าวด้วยนะฮะเพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการขึ้นไปอีกนะครับผมนี่อีกตามเคยนะครับผู้ช่วยผมนะครับนั่นก็คือ Gokusen จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันปั่นถึงแปดเมนูนะครับผมแล้วก็มีระบบล้างเองอัตโนมัติด้วยหลังจากคุณทำเมนูอาหารเสร็จนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องล้างโถเพียงใส่วัตถุดิบแล้วก็รอนะครับผมเมนูนี้ทำง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมตวงข้าวนะฮะให้ได้หนึ่งถ้วยตวงตรงนี้นะฮะถ้วยตวงตรงนี้เนี่ยในชุดเขาก็จะมีไปให้คุณผู้ชมด้วยนะไม่ต้องไปหาซื้อนี่ ปึ๊บใส่เข้าไปเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็ใช้เป็นปลาดอลลี่นะครับผมหรือท่านไหนเนี่ยที่ไม่ชอบเป็นปลาดอลลี่ก็สามารถใช้เป็นเนื้อปลากระพงหรือว่าปลาทับทิมก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยนะครับแล้วก็ใส่รากผักชี แล้วก็ตัวมิโซะ soup ตรงนี้เทใส่เข้าไปเลย จื้อหนึ่งห่อ แล้วก็ ปิดฝาเลยครับเมนูนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นฟังก์ชันของ soup นะครับผม โอเคแล้วผมก็จะใช้ capacity น้ำเนี่ยหกร้อย มิลลิลิตร นะครับผมกด start เลยครับ โอเคนะครับผมระหว่างรอตัวโจ๊กเราปั่นนะครับผมเราก็มาเตรียมตัวแต่งหน้าเขานะครับโดยผมใช้เป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับเตรียมรอเลยครับคุณผู้ชม มันสะดวกตรงนี้นะเครื่องเนี้ยก็คือว่า สามารถเนี่ยทำให้เราเนี่ยไปทำกิจวัตรประจำวันได้เลยนะครับซักผ้านะหรือว่าจะทำงานบ้าน ก็ได้นะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับผมแล้วก็โจ๊กเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือตัวขิงนะฮะคุณผู้ชม ฟึบเดี๋ยวเราจะทำการเอาของสดตัวนี้นะหลังจากเขาปั่นเสร็จเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหม้อต้มแล้วก็เอาของพวกนี้เอาไปทำการลวกนะฮะแล้วก็มาแต่งหน้าโจ๊กของเรานะครับ และแล้วโจ๊กของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่คุณผู้ชมมันก็จะไหลลงมาอัตโนมัติอย่างนี้เลย นี่ดูหน้าตาของโจ๊ก อืมหอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะเราก็จะรอให้มันทำความสะอาดโถอัตโนมัติเสร็จก่อนนะครับและนี่คุณผู้ชมตัวนี้เลย นั่นก็คือโถต้มนะครับผมโถต้มที่อยู่ในชุดของ Gokusen จี เค เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะฮะตัวนี้นะฮะก็สามารถทำ soup ต้มได้นะครับผมทำต้มยำทำลวกหรือว่าต้มน้ำก็ทำได้นะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนตัวหัวปั่นตัวนี้มาเป็นตัวหัวต้มตัวนี้โดยผมจะใช้ตัวนี้นะครับลวกกุ้งแล้วก็เนื้อปลานะเพื่อที่จะเอามาแต่งโจ๊กมิโซะของเราคุณผู้ชมโดยโถต้มนี้เนี่ยในชุดเขาก็จะมีมาให้นะครับคุณผู้ชม เราก็จะทำการเติมน้ำลงไปเลย ผมใช้น้ำเจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะครับ ในโถเขาก็จะมีปริมาณบอกอยู่เนาะเสร็จครับผม ไปนะฮะผมก็จะกดเลือกเมนูเลยคุณผู้ชมโดยเมนูฟังก์ชันนี้เนี่ยผมใช้เมนู soup นะครับผมกด select เลยครับแล้วก็กด start เขาก็จะทำการต้มน้ำนะครับผมต่อไปเนี่ยผมจะทำการใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยดับกลิ่นคาวของเนื้อปลาที่เราจะเอาไปลวกนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ชึบแล้วเขาก็จะเดือดนะครับ นี่น้ำเขาก็จะเดือดได้ที่แล้วนะครับผมผมก็จะทำการลวกตัวของกุ้งก่อนเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาแล้วก็เนื้อกุ้งเนี่ยของเรามันก็ได้ที่แล้วนะฮะผมก็จะตักตักออก ค่อยๆตักนะฮะเพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยมันเละแต่มันเละ โอเค ต่อไปเราจะทำการแต่งหน้าโจ๊กของเรานะครับผม แล้วก็ เนื้อปลา นี่เลยคุณผู้ชมเนื้อสัตว์มันอาจจะจมลงไปนะครับผมโดยคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทำได้ที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมผมจะลองชิมให้ดูนะ สักหนึ่งคำนะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมลองไปทำดูนะฮะเมนูนี้ ผมคิดว่า อร่อยมาก อืม โดยที่เราเนี่ยไม่ได้สั่ง เขาเรียกว่าทำโจ๊กง่ายๆทานเองได้ที่บ้านนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยผมแล้วก็ทีมงานขออนุญาตไปก่อนเลยนะครับเมนูหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมชมกันอีกนั้นก็ติดตามดีๆนะครับกับเพจ Gokusen Thailand สำหรับวันนี้ผมและทีมงานไปกันแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ